อยากตายใช่ไหมถึงได้กล้าทำอย่างเงี้ยฮะ อยากตายใช่ไหม อยากตาย
เดี๋ยวนี้นะ
อยากตายใช่ไหมถึงได้กล้าทำอย่างเงี้ยฮะ อยากตายใช่ไหม อยากตาย
นี่อย่ายิงฉันนะฉันจะพาไปหาพี่ดุจดาวเดี๋ยวนี้ อย่ายิงฉันนะ จริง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 
โกหก ไปสิ
อย่ายิงฉันนะ
อยู่ที่ไหน ฮะ
อยู่ห้องนี้
แกอย่ามาตุกติกกับฉันนะ
ฉันไม่ตุกติกกับเธอหรอก พี่ดาวอยู่ห้องนี้จริงๆนะ
เปิดประตูสิ ฉันบอกให้เปิดประตูไง
ประตูมันล็อกอะ
ก็เรียกมันสิ ได้ยินไหมฉันบอกให้เรียกมันมาเปิดไง
พี่ดาวคะ พี่ดาว เปิดประตูหน่อยค่ะ
ให้มันเปิดเร็วๆสิ
พี่ดาวคะ พี่ดาว เปิดประตูหน่อยค่ะ พี่ดาวนี่ตีเองนะคะ
ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันดีๆคืนวันที่มันมีแต่ฝันร้ายทางที่เดินก็เดียวดายความรู้สึกอ้างว้างเหลือเกิน คงเป็นฟ้าลิขิตเส้นทางเดิน